สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดกล่อง เป็นกล่องนมนะครับ ที่เราซื้อมาเป็น3แพ็คใหญ่ครับ อันนี้ เป็นนมกล่องนะครับ เนื่องจากว่าลิก้าโตแล้ว แล้วเขาก็สามารถ ดื่ม นมกล่องได้แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนมที่เป็นนมชงแล้วนะครับ อึ๊บ นี่ เป็นแพ็คนมนะครับ ของ High Q Start นะครับ สูตร 3 สำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปและทุกคนในครอบครัว อ้าว แสดงว่าพ่อแม่ก็ดื่มได้เหรอครับ <laughs> ก็สำหรับใครต้องการ DHA Gloss นะครับ เป็นนมที่เรียกว่ามีสารอาหารครบถ้วนนะครับ อันนี้ผมสั่งมา 3 แพ็ค 3 แพ็คใหญ่ 1 แพ็ค รู้สึกว่าจะมีเนี่ยครับ ปริมาตรสุทธิ 1 กล่อง 180 มิลลิลิตรนะครับ คูณ 4 กล่องคูณ 9 แพ็คครับ นี่คือ 1 กล่องใหญ่นะครับ สิ่งที่มารีวิวในวันนี้คืออันนี้ครับ เป็นรถ <laughs> ที่เขาแถมให้ ก็คือตอนแรกก็จะไม่ได้รีวิวนะครับ แต่ว่าปรากฏเจ้าลิก้าเขาชอบมากครับ เขาเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ รู้สึกว่าเวลาเขาเห็นของเล่นอันนี้ เขาชอบมากครับ ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยจริงๆก็แค่เป็นพลาสติก เอาพวงมาลัยใส่ เอาล้อใส่แค่นั้นเองนะครับ มันคือสิ่งนี้ครับ จึง เหมือนเป็นรถยนต์ BMW ครับ แถมมาให้ด้วยของ High Q3 ตอนแรกแม่เขา ซื้อเขาบอกว่าถ้า2แพ็คไม่แถม3แพ็คแถม ก็เลยได้อันนี้มาตอนแรกผมก็บอกว่าเอ๊ะเราให้กิน H26 อยู่จะกิน High Q จะดีเหรอแต่ว่าพอเห็นของแถมไม่รู้อะไรดีไม่ดี <laughs> ของแถมลูกชอบก็เลยคิดว่า จะซื้ออีก3ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนเป็นรถบังคับแล้วครับเราไม่ได้อยากได้รถบังคับเราอยากได้รถอันนี้นะครับ มันก็เป็น รถยนต์สำหรับให้เด็กเล่นเดี๋ยวผมจะอัพ ให้เห็นภาพว่าตอนลิก้าเล่นเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเอามาดูกันเอามาแชร์กันนะครับในการซื้อนมแต่ว่าได้ของแถมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ ชอบไหมลูก หน้าง่วงนอนมากเลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีทำไงครับ สวัสดีครับ